นะคะ BMI ที่ทำให้สุขภาพดี เรื่อง longevity ก็คืออายุยืนยาวอยู่ที่ 21-22 เพราะฉะนั้นเราก็มาคำนวณซิว่าในคนที่สูง 165 เซนแล้วจะ BMI อยู่ที่ประมาณ 21 ควรจะมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของปณิธานปีใหม่กับหุ่นรูปร่างใหม่กันนะเราอาจจะตั้งเป้าเป็นเรื่องของน้ำหนักเป้าหมายด้านสุขภาพของเรา อย่างแรกเรื่องน้ำหนักตัว อันที่2ก็คือสัดส่วนรูปร่าง อันที่3ในเรื่องของผลเลือด เช่น DM คืออะไรนะ เบาหวาน HT คือ Hypertension ความดันสูง คืออันเนี้ยไปประเมินตัวเองนะ แต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็น guideline ให้ทุกคนแล้วกันนะคะ เช่นสมมติว่าในปีใหม่เนี้ยนะ จากสมมติว่าเราน้ำหนัก 100 กิโล ปีใหม่จะลดน้ำหนักให้เหลือ 50 โล แล้วก็หยุดอยู่แค่นี้ไอ้อย่างเงี้ยมันจะไม่เกิดขึ้น อันนี้คือไม่ได้ปรามาสดูถูก กำลังจะชี้ให้เห็นว่าการที่เราพูดแค่ว่าปีใหม่เนี้ยจะลดน้ำหนัก 50 โลเนี่ย มันไม่มีอะไรชี้วัดสักอย่าง แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่ากลไกร่างกายเรามันทำงานยังไง แล้วถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ หรือรีบอยากจะลดมาก เป๋ผิดทาง ก็ไปใช้พวกยาลดน้ำหนัก ไปใช้อุปกรณ์อะไรที่แบบดึงเสียเงินเสียทอง เพื่อที่หวังว่าอุปกรณ์พวกนั้นมันจะช่วยลดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันยากจังเลย หรือมีใครทำได้ไหมเนี่ย หรือฉันคงทำไม่ได้ โอ้โห อันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ มันเสียกำลังใจ ทีนี้ในการตั้งเป้าเรื่องน้ำหนักให้พวกเรารู้จักค่านี้เป็นหลัก เขาเรียกว่า BMI ใครที่จะลดน้ำหนักแล้วไม่รู้จัก BMI เนี่ยนะ อันนี้อันตราย เพราะว่ามีโอกาสเป๋หลุดโค้งสูงมาก อย่างแรกต้องรู้จักคำคำนี้ก่อนก็คือ BMI นะ BMI ก็คือ Body Mass Index นะ เป็นการที่จะทำให้เราอะมาวางแผนการจัดรูปร่างน้ำหนักและส่วนสูงให้มันอยู่ในเกณฑ์โดยอาศัยค่าเฉลี่ยของประชากรคนอื่นๆ ที่เขามีส่วนสูงเท่ากันกับเรานะคะว่าโดยเฉลี่ยแล้วคนที่เขามีส่วนสูงเท่ากันกับเราเนี่ยที่ควรจะเป็นอยู่ที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นคนที่ส่วนสูง 150 เซนส่วนสูง 160 เซนส่วนสูง 170 เซนเนี่ยนะก็จะมีน้ำหนักที่ไม่เท่ากัน ก็จะตั้งเป้าหมายที่เป็นตัวเลขแตกต่างกัน เพราะส่วนสูงเท่ากัน การที่เรารู้จักคำคำนี้เราก็จะเลือกได้เลยว่าเราต้องการให้สุขภาพของเราเนี่ยส่วนสูงกับน้ำหนักของเรามันสัมพันธ์กันอยู่ที่โดยค่าเฉลี่ยตกอยู่ในกลุ่มคนที่เขาสุขภาพแข็งแรงหรือเปล่า คือถ้าเราไม่รู้จักคำคำนี้บางทีเราก็จะตั้งตัวเลขที่มากเกินไป หรือบางทีเราตั้งตัวเลขที่น้อยเกินไป โดยเฉพาะในวัยเมโนพอสหลายๆ คนก็จะแบบว่าพี่อยากเอาลงอีกสัก 3 โลแต่ 3 กิโลที่พูดมานี่คือ BMI มันยังอยู่ในช่วงค่าเฉลี่ยที่แบบมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจไขมันความดันเบาหวานอยู่เลย อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าแล้วถ้าโดยเฉลี่ย BMI มันเท่ากับอะไร BMI เท่ากับน้ำหนัก น้ำหนักเป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงนะ ส่วนสูงให้เป็นเมตรนะ คูณกัน 2 ครั้งก็คือเมตรคูณเมตร ส่วนสูงยกกำลัง2ก็คือเมตรคูณเมตร สมมุติว่าหนัก 80 กิโล แล้วส่วนสูงอยู่ที่ 1.65 เมตร ก็ต้องเอา 1.65 คูณกัน 2 ครั้งแบบนี้ มันก็จะได้ 80 หารด้วย 2.72 มันจะได้อยู่ที่ 29.41 ก็ต้องบอกว่า BMI ที่ปกติมันจะอยู่ที่ประมาณเขาเรียก 18.5 ถึง 22.9 ถ้า BMI น้อยเกินไปเนี่ยภูมิต้านทานในร่างกายของเราอ่ะมันก็จะไม่แข็งแรง แล้วก็ความเสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆ เวลาที่เราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะในผู้หญิงเมโนพอสก็จะเสี่ยงต่อภาวะกระดูกบาง มากกว่าคนที่มีน้ำหนักเยอะกว่านี้ หรือ BMI ที่ขยับสูงไปกว่านี้นะคะ BMI ที่ทำให้สุขภาพดี เรื่อง longevity ก็คืออายุยืนยาวอยู่ที่ 21-22 เพราะฉะนั้นเราก็มาคำนวณซิว่าในคนที่สูง 165 เซนแล้วจะ BMI อยู่ที่ประมาณ 21 ควรจะมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็เอา 1.65 คูณ 1.65 ใช่ไหม ก็เท่ากับน้ำหนักที่มันควรจะเป็นเราก็คูณไขว้ เพราะฉะนั้นก็คือน้ำหนักที่ควรจะเป็นเกิดว่าเราตั้งเป้าที่ BMI ที่ 21 ของส่วนสูง 165 เซนเท่ากับ 57.12 กิโล เพราะฉะนั้นในคนคนนี้ควรที่จะลดน้ำหนักลงไปอีกกี่กิโล จากเดิมที่น้ำหนักเขา 80 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าน้ำหนักที่ควรจะเป็นอยู่ที่ 57 ก็เอา 80 ลบ 57.12 เท่ากับ 22.88 กิโล ก็อันเนี้ยมันเป็น guideline ที่หมอคำนวณมาจากเรื่องของสุขภาพที่จะส่งเสริมให้พวกเราอะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ได้คำนึงถึงแค่เรื่องของน้ำหนักตัวอย่างเดียว ถึงเริ่มต้นจาก BMI แต่ทีนี้ก็แล้วแต่ด้วยเพราะว่าบางคนก็จะมีความชอบที่แตกต่างกัน อันนี้ก็คือตั้งเป้าของตัวเองเลยว่าปีหน้าน้ำหนักที่ควรจะเป็นของเราอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะต่อหลังจากนั้นก็คือข้อที่ 2 สัดส่วนหุ่นรูปร่างเนี่ยนะขึ้นกับเราดีไซน์ ก็ให้ไปออกแบบการออกกำลังกาย โดยการ weight training นะมี cardio แล้วก็มีในเรื่องของการยืดหยุ่นนะคะเรียกว่า flexibility นะอย่างเช่นโยคะสุดท้ายอันที่ 3 ก็คือในเรื่องของผลเลือด หลายๆคนเจอว่าเอ้ยผลเลือดตัวเองผิดปกติ แต่ต้อง make sure ก่อนนะว่าผิดปกติจริงหรือเปล่า เพราะว่าบางทีมันไม่ได้ผิดปกติ แต่ว่าเป็นเพราะเราคำนวณไม่เป็น เราแปลผลไม่เป็น เราก็เลยแปลผลไอ้ที่มันดีๆเป็นผลที่ไม่ดี ตรวจเลือดก็ต้องตรวจหลายอย่าง ส่วนใหญ่ที่เราไปตรวจก็คือตรวจในเรื่องของ fasting blood sugar ตรวจ HbA1c ค่านี้คือน้ำตาลสะสม ถ้าจะให้ดีไปตรวจดูค่าอินซูลินด้วยนะ ว่าเราดื้ออินซูลินไหมนะคะ อันนี้คือวัดระดับน้ำตาลในเลือด ถ้าวัดไขมันในเลือดก็ดูเรื่องของคอเลสเตอรอลนะ LDL ไตรกลีเซอไรด์ HDL แล้วก็ CBC ก็คือดูว่าซีดไม่ซีดเม็ดเลือดผิดปกติหรือเปล่า บางคนไปพาหาทาลัสซีเมีย ก็ต้องบำรุงเสริมในด้านเฉพาะก็คือดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดเขาเรียก complete blood count ดู BUN creatinine นะดูค่าไต ดูค่าตับ SGPT SGOT นะคะ ตรวจยูริกนะ ดูว่าเป็นเกาต์หรือเปล่า ตรวจดู thyroid function test นะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ